ก็เป็นหนังสือด่วนที่สุดของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ในเรื่องของระเบียบวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ลงวันที่ สาม กันยายน สองห้าหกแปด อันนี้ก็เป็นหนังสือที่ส่งถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็คือบรรดาสสทั้งหลายนี่นะฮะ
ครับ
ในหนังสือเนี่ยก็ระบุว่าด้วยประธานสภาผู้แทนราษฎรได้มีคำสั่งให้บรรจุเรื่อง ตามระเบียบวาระเรื่องด่วนที่ แปด พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควร ได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เพิ่มเติม ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก ปีที่ สาม ครั้งที่ ยี่สิบ เป็นสมัยสามัญประจำปีครั้งที่ หนึ่ง เป็นพิเศษ ในวันศุกร์ที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอานะ โดยสรุปก็คือเรียกประชุมนะฮะสภาผู้แทนราษฎร
อ่า
วันที่ ห้า กันยายน
ครับ
เพื่อที่จะ ลงคะแนนเลือกนายกรัฐมนตรี
อ่าก็ถือว่าเป็นวาระเร่งด่วนเรื่องด่วนนะครับเรื่องที่แปดก็คือเรื่องนายกรัฐมนตรีแล้วก็วันที่ห้าก็คือวันพรุ่งนี้นะ วันพรุ่งนี้นะครับ
ฉะนั้นเราตั้งเรื่องที่เป็นแฟกต์จากตรงนี้ก็แล้วกัน
อ่า
นะเพราะอื่นๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของกระแสข่าวแต่ก็เป็นกระแสข่าวที่
ครับ
ก็ถือว่า ค่อนข้างจะน่าเชื่อถือ
อืมอืมอืม
แล้วก็ดูแล้วน้ำหนักเนี่ยมันค่อนเอ็นว่าไปในทางที่เป็นข้อเท็จจริง
อ่า
นะแต่ว่าถ้าเอาตามที่มันมีเอกสารหลักฐาน
ครับ อือหือ
นะปรากฏเป็นที่ประจักษ์
ครับ
นะอย่างเป็นทางการก็เอาเรื่องนี้แหละ
อือหือ
เรียกประชุมสภา เอ่อเป็นวาระพิเศษ
อ่าครับ
นะห้ากันยายนนี้เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีฉะนั้นเริ่มต้นจากตรงนี้ต่อเนื่องมาที่การประเมิน
อืม อืม ครับ
ของนักวิเคราะห์
อือหือ
น่าสนใจในส่วนการวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ
ครับ
ที่ประเมินว่าแรงกดดันทางการเมืองในระยะสั้น ก็มีโอกาสจะทำให้ดัชนีหุ้นไทยนั้นมีแนวรับสำคัญนะครับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ จุด ซึ่งในเชิงกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยแนะนำให้นักลงทุนเน้นหุ้นที่เป็น global play
อือหือ
ที่ได้รับอานิสงส์จากเศรษฐกิจโลกฟื้นตัว พร้อมเพิ่มน้ำหนักเก็งกำไรหุ้น Big Cap ซึ่งมักมีสถิติราคาปรับขึ้นก่อนการเลือกตั้งนะครับเช่นแบงก์กรุงไทย เอส ซี บี เอ็กซ์ ซี พี ออล ซี พี Extra และ ดูโฮม นอกจากนี้ก็มองว่าหุ้นกลุ่มสื่อและโฆษณาอย่าง Plan B และ วี จี ไอ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นจากเม็ดเงินโฆษณาที่จะเพิ่มขึ้นก่อนการเลือกตั้ง
อืม
เอานะอันนี้ก็โปรยกันแบบเป็นภาพใหญ่ๆ
ครับ
ทีนี้เริ่มเจาะมาเป็นรายประเด็น
อ่า
นะที่ว่าบทวิเคราะห์ของบัวหลวงฉบับนี้
ครับ
น่าสนใจแล้วผมว่ามันก็เป็นเครื่องบ่งชี้ถึงอะไรต่อมีอะไรอีกหลายอย่าง
ครับ
บัวหลวงระบุว่าส่วนในกรณีที่นายอนุทินได้เป็นนายกรัฐมนตรี ทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะ ประเมินว่าสถานการณ์นี้จะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจและตลาดทุนไทย โดยจะช่วยคลายความกังวล เรื่องเสถียรภาพทางการเมือง ลดแรงกดดันต่อตลาดทุน และเสริมความมั่นใจต่อนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศ
ครับ
โดยหุ้นที่จะได้รับประโยชน์คือหุ้นที่อิงกับกระแสพรรคภูมิใจไทย
อือฮึ
ยกตัวอย่างเช่น
ครับ STECON STPI และ PTG นะครับ
รวมถึงหุ้นที่เกี่ยวข้องกับนโยบายของพรรคภูมิใจไทยเช่น
โรงพยาบาลเอกชนอย่าง บี ดี เอ็ม เอส บี ซี เอช และก็กลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างคาราบาวกรุ๊ปและก็กลุ่มโครงสร้างพื้นฐานและการขนส่งอย่าง บี อี เอ็ม และก็กลุ่มท่องเที่ยวและการบิน เอ โอ ที กลุ่มพลังงานและปิโตรเคมีไทยออยล์ ปตท จี ซี โอ อาร์ และ PTG นะครับ
ก็จะมีอยู่ สี่ ห้า กลุ่มตรงนี้
ครับ
หุ้นมี STECON เอส ที พี เอ็น ไอ พีที
อืม
จี
อ่า
บี ดี เอ็ม เอส บี ซี เอช
ครับ
ซี บี จี
อืม
บี อี เอ็ม
ครับ
เอ โอ ที ไทยออยล์ พี ที ที จี ซี โอ อาร์ และ PTG
อืมนะ
เอาแหละจริงๆข่าวชิ้นนี้มันยาวมาก
ครับ
แต่
<laughs>
ย่อยสรุปออกมา
ครับ
ประมาณนี้ก็แล้วกัน
อืม
และก็หยิบจับเอาบทวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ย
อือหือ
มานำเสนอ คือผมว่ามันมี
อือหือ
นัยยะที่น่าสนใจ
ครับนัยยะนัยยะนะ
นะแล้วมันก็จะเป็นมันเป็นเครื่องบ่งชี้ถึงอะไรต่อมีอะไรอีกหลายอย่าง คืออย่าลืมว่าในเกมการเมืองเนี่ย
อือหือ
มันไม่ได้มีแค่คนในตำแหน่งแห่งหนต่างๆเช่นนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรี
อืมอืม ครับ
เอ่อถ้าในส่วนของราชการที่เชื่อมโยงถึงการเมืองก็จะเป็นปลัดกระทรวงอธิบดีกรม
อืม ครับอืม
นะเอ่อมันไม่ได้มีแค่พรรคฝ่ายค้านพรรคร่วมรัฐบาล
ฮะ
ไม่ได้มีวิปรัฐบาลวิปฝ่ายค้านมันไม่ได้มีเท่านั้น
อืมอืมอืมไม่มีเลย
มันยังมีมือที่มองไม่เห็น
<laughs> เออมือที่มองไม่เห็น
ยังมีผู้ที่อยู่หลังม่านหลังฉาก
อืม
ที่แท้จริงแล้วอาจจะเป็นผู้กำหนด
<chuckles>
ทิศทางความเป็นไป
อือฮึ
ของอะไรต่อมีอะไรอีกหลายอย่าง
เออเออเออครับ
นะ โอเคก็
อือฮึ
ประมาณนี้เอาหนังสือสภาเป็นตัวตั้ง
ครับ อือฮึอือฮึ
วันนี้เรื่องของยุบยื่นยุบแล้วถูกตีกลับอะไรนี่ไม่ต้องพูดถึงละ
อ่าก็
เพราะว่าค่อนข้างจะชัดเจนว่าถูกตีกลับจริงๆนะด้วยข้อบกพร่องทางกฎหมายอะไรที่มันมีความไม่สมบูรณ์น่ะ
ใช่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 ครับ อ่า
ในในแง่ของหลักกฎหมายนะฮะในการจะไปยื่นทูลเกล้าขอยุบสภาฉะนั้นถูกตีกลับจริงๆ
อืมฮึ
ก็ก็ค่อนข้างจะชัดเจน
ครับอือฮึ
เอาละครับ ก็จบตามนี้สำหรับประเด็นทางการเมือง
<chuckles> ทางการเมืองทางการเมือง
อย่ายาวเลยเนาะ
<chuckles> อย่ายาวเลย
เดี๋ยวต้องว่ากันต่ออีกหลายวัน
<laughs> เดี๋ยวเราเอ้พรุ่งนี้ก็จะมีเอ้ว่าอีกนะพรุ่งนี้ประชุมสภานะพรุ่งนี้นะเออ
อืม ก็นะห้ากันยายนใช่ไหม
ใช่ห้ากันยายนครับ
โอเค